กราบสวัสดีครับวันนี้ผมพบกับผมเช่นเคยนะครับ I Arm story นะครับวันนี้มากับเด็กๆนะครับวันนี้เราจะมาทำอะไรกันเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับผม
Let's go.
นี่ครับเด็กๆทำอะไรกันวะ ฮะ ทำอะไรกันเนี่ย
ไปอะไร
ฮะ
ยังมัน
ไหนดูหน่อยไอ้ขวดนั่นคืออะไร นี่คืออะไร
มัน
แมงมันอ๋อนี่ครับเป็นแมงมันของภาคเหนือนะครับกิโลเป็นพัน นี่เด็กๆเขาก็ไล่เก็บกันอยู่นะครับ นี่ครับพอดีตอนนี้ผมมา ที่ทำงานเนาะ พอดีเนี่ยครับเขาก็มา
ไม่ใช่หมู
ไล่เก็บ เนี่ยครับไอเป็นมันเป็น พวกนี่น้องให้ดู นี่ เนี่ยกับแก้มชั้นดีอาหารชั้นเลิศนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะมีเนี่ยครับพวก ชาวบ้าน มาไล่เก็บแมงมันกัน นะได้ก็
ดูแต่ตอมหน้าบ้านจะมั่ว
เนี่ยครับเราก็จะส่องดูว่ามันมีตรงไหนบ้างนะครับ แมลงตัวนี้ มามันจะมาในช่วงฝนแรกนะครับ ฝนหาแรกเนาะเรามีแดด อีกวันคือแดด ก็คือตอนเย็นก็จะเริ่มขึ้นมานะครับ นี่ครับ มันจะมาพร้อมพวกแมงเม่าเนาะเนี่ยพวกแมงเม่าอะไรพวกเนี้ยแต่ตัวนี้ไม่ใช่นะครับ
มันแมงมันปูมันคือแมงมันปู
นี่เป็น แมงมันผู้
ตรงนี้ มีคนเหยียบแมงมันแตก
นะครับ เนี่ย
ก็ปูเองไง
เมื่อกี้ผมก็เก็บได้ เก็บได้ไป หลายตัวอยู่ นะครับ มันเป็นทุกฤดูกาลของ
ใต้ตีนเขา
ทางเหนือเนาะ นะครับ
โอ้ย
เงียบก็ เนี่ยครับมันจะเกาะข้างบนเต็มเลยสายไฟ นะครับ นะครับเขาก็ตะเวนดูรอบบ้านตรงเสาไฟฟ้าตรงนู้นก็มีนะครับ ไล่เก็บแมงมันกัน นู่น ไกลๆนะครับเนี่ยเขาก็หา ตามรั้วบ้านอะไรบ้านหารูที่มัน ออกกันนะครับ ป้าได้กี่ตัวละ
นั่นคือแมงวันที่คิด
<laughs> มันก็เป็นการสนุกสนานนะไล่เก็บ ตามบินนี่ไม่เอาอ่ะไม่ใช่เหรอเนี่ย
โดนเหยียบไปแล้ว
กินได้เนี่ย โอ้
วันที่เหยียบอยู่ตรงนี้ไง
นี่ไง
มันหายไปแล้ว
โอเคครับถ้ายังไงผมขอ ตัวไปเก็บแมงมันกันก่อนนะยังไง จะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับโอเคครับบ๊ายบาย บ๊ายบายนะ
ต่อ